ยืนตรงนู้นไง ส่วนพวงมาลัยที่มือใส่ที่พานนี่เลยนะครับ พอปักเสร็จก็เอามาใส่นะฮะ มันมีสองพานวางไว้ให้ เดี๋ยว คนตั้งใจนะครับแล้วว่าตามพร้อมๆกัน นะโมเม พระภูมิเทวานัง ทูปา ทีปา จะบุผัง สักการะวันทนัง สูปา บวงสรวง เปิดกล้องซีรีส์เรื่อง RELOVED เริ่มใหม่หัวใจเดิมณที่แห่งนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย บูชาสักการะ
อ๋อ ลูก
ด้วยโภชนียาหาร
ลูกกอล์ฟชื่ออะไรนะ จ้องเออ
อันประณีต
น่ารักจังเลยอ่ะ
ทั้งหลายเหล่านี้ แด่องค์พระพิฆเนศวร เมื่อขอพรเสร็จแล้วปักธูปได้เลยนะครับ ปักได้เลยปักทีละหางทีละทิศเดี๋ยวปักได้เลยครับ ขอพรเสร็จแล้วปักได้เลยนะครับ ช่วยกันปักให้ครบนะครับปักจากด้านในออกมาด้านนอก เมื่อปักธูปเสร็จแล้วกลับมายืนที่เดิมนะครับ
มือเราแดง
อะยัมภ ทัน ตา ใครขอพร จากองค์พ่อพิฆเนศวร และเหล่าเทวดาอารักษ์ทั้งหลาย จงโปรดประทานพร ให้โมโจมิวแมเนจเมนต์ <coughs> จงมีแต่ความเจริญ ให้หมดเลยนะครับบนพานอย่าให้เหลือนะครับ มันเป็นรายได้เข้ามา สู่บริษัทและเรา
ก็วันนี้ค่ะทาง โมโจมิวส์แมเนจเมนต์ เองเราก็ได้ฤกษ์ดีนะคะ ได้มาเปิดตัวค่ายเรากับสาธารณะนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ที่ได้มาร่วมงานกันในวันนี้ค่ะ แล้วก็ขอฝากผลงานของน้องๆเราด้วยนะคะ แล้วเราก็มีน้องในสังกัดอยู่ถึง 10 คนด้วยกันนะคะ ก็ต้องฝากไว้ด้วยค่ะ ค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้อยากจะให้ครูต้าได้เป็นคนพูดให้เลยค่ะ
ได้เลย <laughs> ครับจริงๆซีรีส์เรื่องนี้เราเตรียมกันสักพักหนึ่งแล้วครับผมแล้วก็ความตั้งใจของทางค่าย อยากจะพูดถึงเรื่องของความเข้าใจกันใน generation หลายๆ generation แล้วก็ความเข้าใจกันของคนสองคน ในการที่มันอาจจะมีเรื่องบางอย่างผิดพลาดในอดีต การที่เราได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง แล้วก็มีขอโอกาสในการแก้ตัวได้ไหม คนที่เคยรักกันในเมื่อมันยังรักกันอยู่ทำไมมันจะกลับมารู้จักกันอีกครั้งไม่ได้ครับผม
อืม
romantic comedy ครับผมทำยังไงให้แฟนเก่ากลับมาเป็นแฟนเราอีกครั้งหนึ่ง <laughs> เขินเลยเขินเลย เชื่อว่าหลายคนคงมีประสบการณ์อะไรแบบเนี้ย ครับผม ใช่ครับใช่ครับ น่าจะเป็นต้นเดือนพฤษภาครับ ตอนนี้เราเตรียมงานทุกอย่างเรียบร้อยและนักแสดงก็ได้รับการ train แล้ว มีประชุมจากทาง production ของพี่น็อปที่ช่วยจัดการเรื่องนี้ให้กับเราครับผมค่อนข้างจะพร้อมเกือบ 100%แล้วครับตอนนี้ ได้เลยครับ คู่แรกครับ เชิญมาข้างหน้าเลย ข้างหน้ามาเชิญแนะนำตัวครับ แนะนำตัวเลย
เอาพีเตอร์ก่อน
เอาสิ
<laughs> สวัสดีครับ ชื่อกอล์ฟคุณวุฒิศิรติกรครับ
สวัสดีครับ ชื่อปีเตอร์ปรัฐกรดวงสว่างครับ
รับบทอะไร
อ๋อสำหรับผมรับบทเป็นอาคินครับ ก็คือเป็นเอเจนซี่โฆษณาครับ ที่เคยเป็นรุ่นพี่ที่เป็นแฟนเก่า
เอ้ย เก่าหรือเปล่า
เอ อ แฟนเก่ากับเขาเออ
เก่าหรือเปล่า
<laughs> เก่าดิ
ครับ
เลิกกันแล้ว
ยังครับยัง เอ้ย spoil อีกแล้ว <laughs> สวัสดีครับก็ชื่อปีเตอร์นะครับ รับบทเป็นทันครับ เป็นเทรนเนอร์แล้วก็เป็นรุ่นน้องที่เขารักครับ
ใครบอก
เอาเอาเอา
ตกลงเป็นแฟนเก่าไหมครับ
<laughs> ครับ
ไม่เก่าเฮ้ยไม่เก่า
แฟนเก่าครับ
คนหนึงบอกว่าเป็นแฟนเก่า
ครับ
คนหนึงบอกว่าไม่ใช่แฟนเก่าเพราะว่าเรายังไม่เคยเลิกกัน
ใช่
น้องเยียเยียไหม
โอเค
แนะนำตัวบทบาทแนะนำตัวกับบทที่ได้รับ
ได้ครับก็เยียโชติทัศน์นะครับผมรับบทเป็นดลพัฒน์ครับ ดลพัฒน์ดลพัฒน์นะครับดลพัฒน์เนี่ยก็จะเป็นเอเจนซี่หนุ่มไฟแรงนะครับผมแล้วก็ไปตกหลุมรักคนคนหนึ่งที่ไม่ได้ตรง type เราเลยแต่ว่าไปตกหลุมรักได้ไงก็ติดตามดูครับ
จริงๆเขามีคู่กับตากล้องแต่วันนี้น้องติดงานที่ต่างประเทศก็เลยไม่ได้มาด้วยครับผม
ใช่ ก็เดี๋ยวต้องหาตากล้องแถวนี้
<laughs> พี่ๆคนไหนดี
ประมาณนี้ครับ
<laughs> ครับผม มาคู่นี้
สวัสดีค่ะการ์ตูนกิตยาเอี่ยมหนมณีค่ะ
รับบทเป็น
แล้วบทเป็นไมค์ค่ะเป็นเลขาของคุณดนค่ะ
เจ้านายสุดเนียบ
ใช่ ใช่ค่ะ character ก็จะมีความแบบว่า โกโก้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> เวลาเขาแบบให้งานอะไรมาก็จะทำผิดบ้างถูกบ้างแต่ส่วนใหญ่จะเป็นผิด <laughs> ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะอิงธนัชชานะคะในเรื่องนี้รับบทเป็นฝ้ายค่ะฝ้ายก็จะเป็นผู้ช่วยมือขวาของพี่อาคินเลยมีทำงานอยู่ด้วยกันนะคะช่วยพี่อาคินได้ทุกอย่างทุกเรื่องจริงๆยกเว้นเรื่องเดียวคือเรื่องใจของเขาค่ะแล้วก็ในเรื่องก็จะได้วนมาพบปะกับไมค์เพราะว่าเขาเป็นเลขาของลูกค้าของเราค่ะประมาณนี้ ค่ะ
อ๋อเพราะว่าหลายคนเห็น The Renovation ที่ก๊อฟกับปีเตอร์เล่นไว้เรื่องนี้คนคิดว่าเพราะว่าชื่อเรื่องมันใกล้ๆกันเรื่องที่แล้วเราบอกว่าสร้างใหม่หัวใจรักอันนี้เริ่มใหม่หัวใจเดิมไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันเลยครับ มีคนบอกว่านึกว่าต่อกันใช่ไหมเรื่องนั้นจบแล้วไปติดตามดูกันได้ ได้ครับผม ครับ
มีเด็กมาเกี่ยวข้อง
<laughs> จริงด้วยอย่างที่บอกเมื่อกี้นี่มันเป็นประสบการณ์ที่เชื่อว่าทุกคนเคยเจอแหละเวลาเราเจอแฟนเก่าแล้ววันหนึ่งเราคิดว่าถ้าเขากลับมาเราจะกลับไปหรือเปล่า แล้วก็มันมีเรื่องของความเข้าใจในหลายๆ generation อย่างที่บอกว่ามีรุ่นของผู้สูงอายุโอเคที่เป็นรุ่นคุณพ่อคุณแม่เรา ที่จะต้องทำความเข้าใจเรื่องความรักใน gen ถัดมา เรามีรุ่นเด็กๆ ที่ต้องทำความเข้าใจว่าโลกนี้มันมีความรักในหลากหลายรูปแบบมากเลย เราเตรียมความพร้อมให้เด็ก เราเตรียมความพร้อมให้กับผู้ใหญ่ แล้วก็นี่แหละครับความรักในสังคมมันอยู่ตรงนี้แหละ มันหลายๆ generation อยู่ด้วยกัน มีทั้งความอบอุ่น ความตลก ความขำขัน แล้วก็น้ำตา เชื่อว่าน้ำตาเนี่ยมาแน่นอนเลย เป็น comedy ที่น้ำตาเยอะอ่ะ <laughs> ใช่ครับ ใช่ครับ
สุดท้ายอยากให้พี่นิกฝากถึงโปรเจกต์ ฝากไว้นะครับโปรเจกต์นี้ โมโจจากนี้ไปมีอะไรบ้างครับให้เตรียมรับแรง
อุ้ยค่ะ <laughs> ก็ค่ะของทาง Mojo Muse เองนะคะ ก็ในปีนี้ค่ะ เราก็จะเริ่มต้นด้วยเรื่อง RELOVED นะคะ แล้วต่อจากนี้ค่ะ เราก็ยังมีเรื่อง Fairway of Love นะคะ ซึ่งจะถ่ายทำกันตอนช่วงสิ้นปีนะคะ แล้วเราก็ยังมีโปรเจกต์ต่อไปที่ต่อเนื่องไปจนถึงปี 2026 ค่ะ ซึ่งก็มีโปรเจกต์ที่น่าติดตามนะคะ เอ่ยชื่อไปก่อนค่ะ
ครับ
มีThe Color Inspired นะคะ ฤดูที่ 5 แต่ละเรื่องเนี่ยค่ะก็จะมีเด็ดๆของเขา แล้วก็มีเรื่องสาเกค่ะ และลงรักนะคะ ซึ่งทุกอันนะมี character ที่แตกต่างกัน แล้วก็มีเนื้อหา มี content ที่แน่นมากค่ะ ก็อยากจะขอให้ทุกท่านช่วย support แล้วก็ติดตามชมผลงานของ Mojo Muse Management ด้วยค่ะ